ดีคุณกนิษฐานะครับ ป้าแดงนะครับสวัสดีครับผมยิ่งมีคนออกมา เม้นถามนะครับออกมาเม้นถาม ก็ยัง มันก็จะเป็นคำตอบ เขาต้องการคำตอบนะถ้าคุณไม่ตอบเนี่ย มันก็เท่ากับคุณยอมรับ นะ 80% เข้าไปแล้ว ว่ามันใช่ เท่ากับคุณยอมรับนะใช่ไหม ตราบใดที่ คุณไม่ตอบ นะ แล้วยิ่งมีคนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับออกมาแสดงตัวแล้วก็ออกมาเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับอันนั้นแหละมันเป็นจุดบอดของคุณ นะ มันเป็นจุดบอด นี่แหละ FC นะครับ ตัวเองก็พยายามจะสร้างภาพนะครับสร้างภาพให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้วนะดีเลิศทุกอย่างแล้วนะครับ เขาเรียก perfect นะ perfect ทุกอย่าง แต่การกระทำมันไม่ใช่แบบนั้นนะการกระทำมันหลังจอหรือว่า หลังไมค์เนี่ย มันมีอะไรที่โหดร้ายนะครับมีอะไรที่โหดร้ายมากมาย ที่เราต้องติดตาม นะบางคนเขาถูกกระทำมานานมาก นะนานมากหลายปี หลายปี แล้วเขาก็ทนไม่ไหวเขาก็ต้องออกมาเรียกร้องความยุติธรรม ออกมา ชี้ให้เห็นว่าที่เขาถูกกระทำน่ะ ทำอะไรบ้าง เป็นอะไรบ้างนะเขาออกมาเรียกร้อง ความยุติธรรมของเขานะครับ นั่นแหละมันเป็นการเผยแผ่เป็นการทำให้เราเห็นว่าเอ้า เขาทำแบบนี้ได้ยังไงนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้ว คุณยังมาขึ้นไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยอ่ะใช่ไหมสมมติว่าคุณยังมาขึ้นไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยมันก็จะมี FC เข้าไปเม้นไปถามว่าเอ้ามันเกิด ขึ้นได้ยังไงเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไงคุณทำจริงหรือไม่จริง เห็นไหมคุณทำจริงหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ นี่แหละมันเป็นคำถามนะ FC นะ ถ้าคุณไม่ตอบคุณเลี่ยงจะทำเป็นเฉยทำเป็นหรือเป็นมองไม่เห็น เป็นมองไม่เห็นเป็นไม่รู้ไม่ชี้อย่างเงี้ยเขาก็จะย้ำถามอยู่นั่นเรื่อยๆ คุณขึ้นเมื่อไหร่เขาก็ถามเมื่อนั้น หรือคุณทำคลิปเขาก็ไปเม้นในคลิป คุณก็ต้องเห็นลูกทุกคนก็เห็นเหมือนกัน มันหนีความจริงไม่พ้นไง ยิ่งคุณพยายามหลีกเลี่ยง ไม่ให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นหลีกเลี่ยงคือไม่อยากตอบคำถามเขาก็ยิ่งถามเข้าไปเรื่อยๆไป พูดง่ายๆไปกีดกั้นการที่เขาจะไปเม้นเนี่ย นะเขาไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันไม่ได้ โลกคุณจะไปบล็อกเขาทุกคนก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะใครเข้าไปก็บล็อกใครเข้าไปก็บล็อกถ้าเขาถามไม่ดีก็จะบล็อกเขาอย่างเดียว เขาถามแทงใจดำก็จะบล็อกเขาอย่างเดียวเห็นไหม ใช่ไหมล่ะ เขาถามเนี่ย ก็ตอบเขาได้ก็ตอบเขาไป ถ้าเขาถามก็ตอบเขาไปสิใช่ไหม ตอบให้ตรงคำถามแค่นั้นเองนะ ถ้าตอบไม่ตรงคำถามหรือพยายามจะเลี่ยงหรือแล้วแต่อะไรหลายๆอย่างแล้วแต่ คุณก็จะโดนเขาถามอยู่เรื่อยๆถ้าคุณบล็อกเขาคนอื่นเขามาถามใหม่เพราะเขาต้องการรู้เหมือนกันนะครับ เขาต้องการรู้เหมือนกันว่า มันเกิดอย่างที่เขา วิพากษ์วิจารณ์ที่เขาออกมาพูดนั้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จนกว่าจะได้รับคำตอบที่น่าพอใจเขาถึงหยุด นะครับเขาถึงหยุดเม้นเข้าไปนะครับ กดให้แล้วป้านางนะครับสวัสดีครับผม นะ หนียังไงมันก็หนีความจริงไปไม่พ้นใช่ไหมไม่ช้าก็เร็วมันจะต้อง เรื่องราวที่คุณทำไม่ดีไว้เนี่ยมันก็จะเปิดเผยแอดบอกได้เลยนะ เอาจริงๆ แอดบอกได้เลย ใช่นะครับคนครึ่งบกมันก็เป็นแบบนั้นแหละนะ มันก็เป็นแบบนั้น ตอนแรกก็พยายามจะสร้างภาพพจน์ของตัวเองให้ดีที่สุด ใช่ไหมสร้างภาพพจน์ของตัวเองให้ดีแต่เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังเขาไม่ได้ทำแบบนั้นไง เบื้องหน้านะเขาทำอยู่นะครับทำให้ดูเหมือนว่าตัวเองโอ้โหเป็นคนดีในสังคมนะครับเป็นคน สร้างภาพให้เห็นว่าเขาเป็นคนใจบุญเป็นคนดีนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนอื่นนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ คนที่ยากไร้กว่านะครับแต่มันเป็นแค่ภาพ เป็นบางภาพเท่านั้น เขาไม่ได้ทำเป็นอาจินไง คนที่เขาทำความดีต่อเนื่องนะเขาทำไม่ได้หยุดนะ เขาทำไปเรื่อยๆใครจะว่าใครจะด่าใครจะแซะใครจะว่าอะไร หาเหตุผลมาทุกอย่างหาเหตุผลมาหักล้างทุกอย่างเขาก็ไม่สนเขาก็ไม่หยุดเขาก็ทำเขาไปเรื่อยๆไม่โต้ตอบ อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ติดตามเขาไปเรื่อยๆติดตามดูไปเรื่อยๆว่าสุดท้ายแล้ว มันจะมีอะไรนะจะมีเบื้องหลังแอบแฝงหรือเปล่าหรือยังไงเขาก็จะดูไปเรื่อยๆพอดูไปสักระยะ นะครับหรือดูเป็นปีหรือปีสองปีอะไรก็ว่าไป พอเขารู้ว่า เขาก็ไม่มีอะไรนี่นะไม่มีอะไรที่มา ลบล้างในการกระทำของเขาได้นั่นก็คือ เขาก็จะไม่ไปถาม เรื่องการกระทำของเขาเขาก็ไม่ถาม แต่บางคนนี่รับล่อๆไม่ตอบ ให้ตรงประเด็นไม่ตอบเบี่ยงบายเบี่ยงเบนเบี่ยงบายที่จะตอบนะครับเบี่ยงเบนเรื่องอื่นนะตอบเรื่องนี้ไปตอบเรื่องอื่นก็ถามเรื่องนี้ก็ไปตอบอีกเรื่องนึงอย่างเงี้ย นี่แหละเป็นคนที่เขาไม่ซื่อสัตย์นะครับไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ เราไม่สามารถจะคิดกันได้เลยว่าเขาจิตใจเขาเป็นยังไงเขาลวนเลแค่ไหน ตอบตรง ถ้าเขาพูดง่าย FC หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาถามมาเนี่ยเราก็ต้องตอบให้ตรงคำถามเขา แค่นั้นเองนะครับตอบให้ตรงคำถามเขาหรือบางคนก็มองผ่านมองข้ามไปอย่างเงี้ย นะ อันนั้นแหละ มันเป็นสิ่งที่มองเห็นแอดจะชี้นำเรื่องตรงนี้นะครับแอดที่แอดพูดเรื่องนี้เพราะอะไรแอดจะชี้ให้เห็นว่า คนที่มันน่ะพยายามหลีกเลี่ยงในคำตอบคำถามนั่นนะ เป็นคนที่ เราไม่น่าไว้เนื้อเชื่อใจแอดบอกได้เลยไม่น่าไว้เนื้อเชื่อใจเพราะอะไร ขนาดคำถามธรรมดาธรรมดาถามตรงๆเนี่ยที่เขาอยากรู้ก็ตอบเข้าไปสิง่ายๆ แต่ถ้าคุณเลี่ยงไม่ตอบ คุณเลี่ยงไม่พูด นะมันก็หมายความว่าคุณเริ่มหลอกลวง FC แล้วคุณเริ่มหลอกแล้ว แอดให้รู้ถึงจุดแรกๆจุดแรกๆก่อนว่าเราไม่ควรจะไปคบกับคนพวกนี้คบกับคนแบบนี้ก็เพราะว่า ขนาด ถามตรงยังตอบนะ ถามวัวตอบควายเอาง่ายๆมันก็คนละอย่างกัน นี่เราจะเห็นให้เห็นตัวอย่างนะให้เห็นแค่ตรงนี้นะครับว่า แค่ตอบคำถามเรายังไม่ได้ เรื่องอื่นไม่ต้องถาม การที่แสดงตัวตนหรือไม่แสดงตัวตนอันนั้นมันก็จะเป็นจุดสังเกตอีกตอนนึงนะครับว่า คนเรานะ FC เราต้องแสดงตัวตนออกมาอย่างชัดเจน หมุนรอบ160 180 องศาเลยนะหมุนรอบตัวเลย นะมันต้องอย่างนั้นดิ เราต้องให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังแล้วว่าเราไม่มีอะไร เราโปร่งใสนะครับเราโปร่งใสอยู่แล้ว บางคนนี่แม้แต่หน้ายังไม่เห็นนะ FC ก็ลองคิดดูที่เขาเป็นคนดีในสังคมหรือไม่ อย่างเงี้ย เรายกตัวอย่างนะ อย่างเงี้ย แม้แต่หน้าตาก็ไม่เห็นอย่างเงี้ย มันก็แปลว่าเขาไม่ต้องการให้รู้ เห็นไหม แสดงว่าเขาทำในสิ่งที่ไม่ดีสิ ทำในสิ่งที่ผิดสิ ใช่ไหม นี่เรายกตัวอย่างให้ดูนะ เป็น basic พื้นล่างเลย FC เป็น basic เป็นเขาเรียกว่าพื้นฐานในคำพูดก็คือเราข้องใจเราสงสัยเรื่องอะไร เราเม้นเข้าไป ถ้าคนเขาไม่ได้มีอะไรเขาก็ตอบไปตรงๆนะตอบไปตรงๆแค่นั้นเอง แต่ถ้าคนเขามีปัญหากับคำตอบมีประเด็นเกี่ยวกับคำตอบ เขาจะเลี่ยงในการตอบ เขาจะเลี่ยงในการตอบ FC สังเกตไหมเขาจะไม่ตอบตรงๆเขาก็จะเลี่ยงไป นู่นนี่นั่น นะ เราถามเกี่ยวกับตัวเขาไม่ได้ถามเกี่ยวกับคนอื่น นะถามเกี่ยวกับปัญหาของเขาไม่ได้ถามเกี่ยวกับปัญหาคนอื่นเพราะปัญหาคนอื่นน่ะบางคนเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เขาก็ไม่ตอบอันนั้นไม่ว่ากันแต่เราถามต่อตรงถามตัวเขาเนี่ยเขาจะเลี่ยงที่จะตอบอันนี้ให้พึงคิดไว้ได้เลยว่า ไม่น่าไว้วางใจ อย่าไปพลาดบอกตรงๆนะอย่าไปพลาดอย่าไปหลง นี่เป็นแค่เบสิกเบื้องต้นที่เราไม่ควรจะไปคบกับคนเพราะเขายังไม่กล้าตอบ ความจริงเลยเขายังไม่อยากพูดความจริงเลย นะง่ายๆแค่นั้นง่ายๆไม่ต้องคิดมากแค่นี้แหละเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่สุด สังเกตเอาแล้วกัน เราเข้าไปดู ตามช่องอะไรต่างๆกันแล้วแต่ ถ้าเขาเลี่ยงเรื่องการตอบ เลี่ยง นะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่อย่างเงี้ยนั่นจึงพึงสังวรได้เลยว่า แม้แต่ FC ของเขาเนี่ยที่เขาไปถามหรือ FC ใครก็ได้เขาไปถามแล้วเขาไม่ได้คำตอบเลย ก็จงพึงคิดได้เลยว่า เขาไม่ซื่อสัตย์ นะเขาเป็นคนที่หลอกเราได้แน่นอนเพราะว่าเขากล้าโกหกเราต่อหน้าได้ ลับหลังก็ไม่ต้องถามแล้วมีแต่เสียกับเสียอย่างเดียว นะแค่พื้นฐานมันเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับเอาง่ายๆ แค่นี้ทดลองคนเราเนี่ยทดลองใจมันก็รู้แล้ว คนเราถ้ามันไม่มีความลับนะครับไม่มีเบื้องหลังที่ไม่ดีนะครับเขาตอบหมดไม่ได้มีปัญหานี่เขาโปร่งใส ทะลุหลังบ้านไปเลยนะครับจากหน้าบ้านก็ทะลุหลังบ้านไปเลยมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว นะ จริง ใช่นะครับแบบนั้นนะ FC แอดบอกได้เลยคนเรานะ คนเรามันต้องตอบคนเรามันต้องโปร่งใสนะเราทำตรงนี้เราต้องโปร่งใส ใช่ไหมเราต้องไม่หลอกลวงกับ FC คือผู้มีพระคุณเลยล่ะเอาง่ายๆนะเราจะไปหลอกลวงหรือจะไป หลอกลวงเอาเงินเขานี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ แค่เขามาดูให้เรากดให้เราเนี่ยดูโฆษณาให้เราดูคลิปให้เราเนี่ยอันนี้เป็นพระคุณแล้ว นะ ก็ยังจะไปหลอกเขาอีกนะครับเอาเงินเขาอีก หลอกเขาเอาเงินยังไม่พอนะครับ หลอกเอาตัวเขาอีกอย่างเงี้ย มันก็เกินไป FC นะ เพิ่งเข้ามาใช่ไหมคุณเลิงไผ่ คุยเรื่องเบสิก ให้รู้ว่าคนไหนดีไม่ดี นะครับคนไหนคบได้คบไม่ได้ ให้ดูจากคอมเมนต์การถามนะครับ ถ้าเขาเลี่ยงที่จะตอบเขาจะไม่ตอบ ตรงคำถาม นั่นแหละให้พึงคิดได้เลยว่า คนบุคคลคนนั้นไม่น่าคบไม่น่าไว้วางใจ นะเขาอาจจะแฝงตัวมาก็ได้ไม่ว่าอยู่ฝั่งไหน แอดพูดได้เลยไม่ว่าอยู่ฝั่งไหนหรอกนะแอดไม่ได้สนใจว่าอยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรอกนะครับบอกได้เลยว่า ถ้าเขาเลี่ยงถ้าเขาไม่ตอบนั่นก็หมายความว่าจึงพึง ติดตามเขาให้ดี จะมีเซอร์ไพรส์ นะจะมีเซอร์ไพรส์มาให้เรารู้ให้เราเห็นกันอีก เจอ้วนนะครับมือขยาวสาวได้สาวเอาละ คือพูดง่ายๆ FC นะแอดบอกเลยนะพูดง่ายๆก็คือพวกเนี้ย เข้ามาเราเข้าใจแหละเข้ามาหาผลประโยชน์นี่เข้าใจนะครับหาผลประโยชน์ ผลประโยชน์ของเราก็คือพูดง่ายๆนะผลประโยชน์ของเราก็คือ ทำ YouTube แล้วได้ตังค์ FC ดูโฆษณาให้นะดูคลิปให้ดูไลฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะดูให้อันนี้แหละ นั่นก็คือผลประโยชน์ของเราตรงนี้ ผลประโยชน์ที่ถูกต้อง นะผลประโยชน์ที่พึงจะได้เอาง่ายๆผลประโยชน์ที่พึงจะได้ที่ถูกต้อง ไม่ได้ผิดอะไรศีลธรรมคุณธรรมก็ไม่ผิด ใช่ไหมเราก็เอาเรื่องราวต่างๆเอามาเล่าให้ FC ฟังให้เป็นประโยชน์ให้เป็นความรู้ นะก็แลกเปลี่ยนกับ FC ไปว่า FC ก็มากดให้นะครับมาดูให้มากดให้นี่แหละอันนี้คือผลประโยชน์ที่พึงจะได้เท่านั้น อย่างอื่นไม่เกี่ยวบางอื่นที่ FC เขา สงสารหรืออะไรเขาอาจจะให้สติกเกอร์อันนั้นก็เป็นพระคุณเพิ่มเข้าไปอีก มันก็มีอยู่ประมาณนี้แค่นั้นเอง FC ไม่ได้มีมากกว่านี้ แต่ถ้าจะเป็นหลังบ้าน นะจะไปคุยกับเขาหลังบ้านจะไป สร้างวาทกรรมใหม่ๆขึ้นมาแล้วไปหลอกเขาอย่างงู้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเกินไปแล้วนะอันเนี้ยมันเกินกว่าที่ทำตรงนี้แล้ว เขาทำตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อจะไปต่ออีก step หนึ่งไง เพื่อที่จะไปต่ออีก step หนึ่ง step ต่อไปก็คือเข้าหลังบ้าน FC ได้นั่นจบ นะ แอดเนี่ยถามว่าแอดมีหลังบ้านไหมก็พอมีนะแอดไม่ได้พูดโกหกแอดพอมีกับหลังบ้านแม่ๆหรือผู้ใหญ่ใจดีก็มีแต่แอดแค่ทำอะไรรู้เปล่าส่งสติกเกอร์ให้กันเฉยๆไม่มีคุยอย่างอื่นถ้าคุยก็คุยประเด็นมีนู่นมีนี่นิดๆหน่อยๆแต่เรื่องอื่นไม่มีนะคุยกันธรรมดาแต่ส่วนมากไม่ค่อยคุยก็คุยก็แค่ ส่งสติกเกอร์เป็นกำลังใจนะเป็นกำลังใจให้กันและกันเท่านั้นเองไม่มีอย่างอื่น แอดบอกได้เลย เราจะเป็นอย่างนี้ อยากคุยก็คุยข้างหน้าจอมั่งทักทายกันอย่างนี้เขาก็มาข้างหน้าจอมั่งมาอะไร แม่ผู้ใหญ่ใจดีเขารู้ดี แอดไม่มีปัญหานะครับ เรื่องอย่างอื่น มีตรงนี้เท่านั้นก็คือคุยกันแล้วก็ให้กำลังใจกันแค่นั้นเรามีแต่ถ้าคุยหลังบ้านก็คือส่งกำลังใจเขาเจ็บป่วยเข้าอะไรแล้วก็จะส่งให้กำลังใจเขานะครับอวยพรเขาแค่นั้นเลย ไม่มีอย่างอื่นนะครับ เรากล้าได้พูดได้เลย เราไม่มีหลังบ้านกับใคร แล้วก็ไม่มีรายได้จากที่อื่นเลย เราก็คุยแค่ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ไม่มีปัญหานะครับ เราไม่ได้ละโมบโลภมาก ไอ้คนที่เขาทำอย่างนั้นก็คือละโมบโลภมากนะครับ ทำแล้วให้คนอื่นเนี่ย เขาเดือดร้อน แล้วส่วนผลสุดท้ายตัวเองก็เดือดร้อน นี่แหละ FC ดูเอาแล้วกัน ใครที่บอกว่าเป็นคนดีนะครับ นั่นแหละเขากำลังโกหก FC แล้ว <laughs> ยิ่งบอกว่าตัวเองเป็นคนดีเนี่ย นั่นแหละ ยิ่งเสนอตัวออกมาว่าเป็นคนดีเนี่ย คนนั้นเนี่ยพึงระวังไว้ พลาดเขาเขาฟันแน่นอน